อ่ะโยให้สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมผมเป็นใครผมชื่อ Kutcha นะครับผมโอเคนะครับวันนี้ผมอยู่กับเกมของ Minecraft นะครับผมกับเซิร์ฟเวอร์ใหม่เนี่ยผม Shotbow เนี่ยผมซึ่งอันนี้นี่ผมเพิ่งเห็นเนี่ยผมเนื่องจากเขาเปิดของ MineZ สอง เนี่ยเห็นแล้วก็อยากเล่นเหมือนกันนะผมรู้สึกว่าเขามาแบบแรงมากเลยนะเปิดตัวได้แรงมากครับผมทำให้แบบว่าเอ้ยมี ghost ghost ขามันเป็นยังไงวะ บอไม่เล่นเนี่ยผมเรามาเล่น MineZ สอง เนี่ยมันเป็นยังไงต้องไปดูครับผมไม่ได้เลยนะจังหวะนี้นะผมมาเล่นกันดูครับนะ นะครับเห็นบอกว่ามีการ craft ของมีการ craft อะไรด้วยผมนี่มี play tutorial ด้วยผม วิธีการเล่นกันเหรอ อ๋อมีแก๊สมีวิธีการเล่นด้วย Talk to guide ครับผมอืมมันบอกว่า head down to the stand บอกลงไปชั้นข้างล่างครับผม จะได้พบกับ Your Adventure เอาแล้วก็ให้คุยกับอะไรเชสเตอร์ครับผม มันบอกกดคลิกขวา โอเค เนี่ย แล้วก็เก็บเก็บของ โอ้แม่วิธีการสอน <laughs> สอนกูอย่างนี้เลยนะครับ แม่หน้าตาดีเป็นไฟเบอร์เนี่ยเนี่ย แล้วก็ ไปตรงที่ อะไรวะ ตรงไหนวะ มันบอกให้เราไปคุยกับอะไรนะ ไปคุยกับด็อก โอเคครับผม ชื่อด็อกเนี่ย อันนี้โห นี่ได้วิธีการ craft วิธีการ craft bandage นี่ไง bandage อ๋อ ไปที่โต๊ะ craft ครับผม แล้วเราจะได้ bandage ออกมา หน้าตาดีเว้ย นะฮะแหม อะ เดี๋ยวเดี๋ยวกูกูกูใส่ครบไปแล้ว นี่ ได้ไปแล้วผม ต่อไปก็ไปเอา เออ ไปเอาอะไรวะ ไปเอาขวานจาก lumberjack โอเค lumberjack นี่แล้วไงต่อ ถ้ามันบอก ให้ตัดต้นไม้ใช่ไหม อะ เวท เวท แล้วให้ไปทำ pickaxe ผมมีแก๊สจาก miner มันบอกให้เราไป ได้ miner แล้วให้ไปเราให้เราไปเก็บ stone นะผม แล้ว stone อยู่ไหนครับ กูจะไปเอา stone ได้ที่ไหน นี่โอ้โห stone เป็นอย่างงี้ โอ้โหกูนี่เครียดเลยครับ ต่อไปก็ไปคุยกับสมิธเนี่ยผม อ้าวสมิธอยู่ไหน เข้าไปในเวิร์กช็อปแล้วก็คุยกับสมิธ What is Smith เอาเนี่ย blacksmith ครับผม โอเคเนี่ยมันบอกว่า ให้เราทำเกาะ เกาะ อ๋อให้เราใส่เกาะเปล่า ปิ้งแล้วไงครับ อ๋อไม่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 ให้เอาของไปตีบวก โอ้โหกูนี่เพี้ยผม เนี่ยโอ้โหไม่มีไฟล้น <laughs> อะออกมาแล้วเหรอ มันบอกว่า กลับมาเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้วเหรอ เอ้า มันได้เป็นหนัง อ๋อได้เป็นหนังออกมาเนี่ย <coughs> โทษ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 นะผม นี่เป็นหนังออกมานะ แล้วก็สี่ lantern for upgrade armor หมายความว่าไงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านใหม่ครับผม เอาสี่ lantern upgrade armor ที่อัปเกรดงั้นเหรอ อัปเกรดอยู่ไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้เราไปที่ไหนวะ เอ่อ อัปเกรด อัปเกรดได้ได้ได้ งี้ เอ้า <laughs> กลัวของใครไปครับเนี่ย โอ้ my god นี่กลัวของใครไปครับ เวท ยังไงวะเนี่ย เอาหนัง เอาไปอัปเกรด อัปเกรดอะได้ได้ go away ออกไปแล้วเข้ามาทีหลัง อื้อหือมึงไล่กูเลยครับ ตอนนี้ทำไงวะ เดี๋ยวนะ มันบอกแล้วอัปเกรดอยู่อะ อ๋อ ต้องอัปเกรด ต้องอัปเกรดเกาะแล้วผม เนี่ย โอเค โอเค อัปเกรดก็ได้ รอก่อนนะ อัปเกรด อัปเกรดใช่ไหม ได้ได้ สามนาทีแล้วเนี่ย นะสอนวิธีการเล่นเอา กูเอาไปเผาก็กลายเป็นอย่างเงี้ย ช่วยด้วย เอาไปเผาเป็นเงี้ยทำไงดี เอา มันบอก you are going to need that what the นี่กูต้องทำชุดใหม่ใช่ไหม ได้ได้ได้ อืม อ่ะ โอเค นะเอาไปอัปเกรดมันต้องมีที่ที่ enchant ไม่ใช่เหรอ อัปเกรดอะอัปเกรดไหนอัปเกรดไหนวะ อืม ที่อัปเกรดงั้นเหรอ บอบอ แถวนี้ไม่มีให้ที่อัปเกรดนี่ว่านะฮะ มันมีที่อัปเกรดที่กูแถวไหนวะ อืม เป็นการเล่นที่แบบค่อนข้างยากนะครับเนี่ย มันบอก เดี๋ยว อันนี้มันบอกให้เราอัปเกรดใช่ไหม มันบอก you have a shirt อันนี้นี่ต้องการปรุงอาหารต้องการน้ำร้อนน้ำอุ่น แล้วก็ต้องการ แบบเป็นอะไรอาวุธไม้อะไรประมาณนี้เปล่า ใช่ป่ะ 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะอัปเกรดยังไงครับเนี่ยแม่งพวกนี้ก็ติดเต็มไปหมด โอเค เอาเฮ้ย blacksmith มึงอย่าทำแบบนี้กูดิวะเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยหายไปไหนแล้ว แม่งเงย แม่งเงยครับผมโอเคนะผมก็พอรู้วิธีการเล่นคร่าวๆแล้วนะครับ ทางนี้ถนนปิดอีกนะครับผม นะฮะเราจะไปทำการเล่นกันจริงๆเลยดีกว่านะผมเราไปดูกันเลยดีกว่า ว่ามันเป็นยังไงเนี่ยผม spawn ใช่ปะ เนี่ย ว้าวมึงไม่สามารถมี promise what the heck man อ๋อด้านเนี่ยครับ tutorial ด้านข้างๆครับผมมันบอกให้เราอัปเกรด armor ครับ ซึ่ง ผมไม่อยากจะบอกว่าแต่ที่อัปเกรดมึงอยู่ไหนครับ ที่อัปเกรดมึงไง โอเค อัปเกรดเหรอ เออ เอา เฮ้ย มึงอย่าใช้หมดดิ นี่ นี่ แล้วมันจะ กูก็อัปเกรดให้มึงกันเนี่ย What the heck <laughs> มันไม่ใช่ที่อัปเกรดเหรอ ดูสภาพนี่มันกลายเป็นหนังสัตว์ที่กูเลยอะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น เฮ้ย นี่ อันนี้ที่อัปเกรดเอา ที่อัปเกรดนี่ว่า อ๋อ กูรู้แล้ว มันจะเป็นอย่างนี้ นะฮะ เอาหนังสี่นะผมมาประกอบกันเนี่ย จะได้ เอาเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวกูกดใช้สมุด โอเค เนี่ย ดูครับผม เนี่ย อาจจะโง่ๆบ้างนะผม นะทำตั้งนานกว่าจะได้นะ ขออภัยจริงๆนะผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันแหลกนะผม เซิร์ฟนี้ เฮ้ย ความแหลกที่สมจริงเล่นกูอีกแล้ว เอามานี่ครับผม เอานี่ใส่เข้าไปฮะ ใส่วิกสี่ โอเค นี่ผมได้เสร็จแล้วให้เราไปหา quartermaster นี่เหรอ ให้เราไงครับผม ให้เราเอา stick ยี่สิบ แล้วก็ wood plank stick ยี่สิบเลยเหรอ อืม นะครับผม <coughs> โห stick มันได้ยากนะเว้ย คิดดูดีๆนะเว้ยครับ ครับ ครับแบบซอส โอเค ผมไปหา wood plank ได้ที่ไหนครับ ไปหาไม้ฮะ ไม้ธรรมดาครับผม เนี่ย อันนี้มันสอนวิธีการเล่นอยู่นะผม เราเอา <laughs> จะเอาไว้ค่อยไปเล่นจริงอย่างนั้นแหละ แหมผมหน้าตาดีนะผม ยี่สิบ อันเลยนะ อันนี้นี่จะเป็นการวิธีการสอนเล่นเซิร์ฟนี้ก่อนนะผม ก็เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวจะเล่นให้ดูแบบจริงๆจังๆนะฮะ โอเคนะผม เฮ้ย มันบอกว่า no more stick ไม่มี stick อีกแล้วนะ ไม่มี stick ก็เหรอ เอานี้ก็ได้เนี่ย <laughs> โอเค นะผม นี่ก็เป็นเซิร์ฟที่แบบค่อนข้างหน้าตาดีเลยทีเดียวว่าผมก็สำหรับใครที่ไม่ดีแท้นะผมเดี๋ยวจะให้ลิงก์เอาไว้นะ เฮ้ยมึง มึงแย่งกูไปหมดเลยไอ้สองเอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋ออ๋อกูมีเยอะขนาดนี้แล้วนี่ว่านะ โอเค โอเคนะผม เดี๋ยวเดี๋ยวมีเสียงอะไรตุบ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 มีเสียงอะไรรบกวนไมค์กูด้วยนะผม ใจเย็นเนี่ย แล้วผมจะไปหา wood plank ได้ที่ไหนครับ เฮ้ย นี่ไง plank เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านดิ โห โอเคครับผม ต้องใช้ stick สี่เนี่ยผม อะ stick ทั้งหมดเลยดีกว่า มันไม่สี่อะ เพื่อใช้ในการทำ wood plank เนี่ย โอเค โอเค เอามาอันนึง <laughs> โอเค การอีกอันนึง โอเคนะผม คราวนี้เราก็ทำดาบมาได้ฮะ อันนี้เนี่ย แล้วก็ใจเย็น โอเค เดี๋ยวดาบมาละ แล้วไงต่อ ให้ไป head into the chief into the bakery bakery นี่นะ นี่ไงไปหาเชฟคนนี้ แล้วให้เราทำไงครับผม มันบอกต้องการวีดแล้วก็โกโก้ โกโก้เพื่อทำคุกกี้และการแดกขี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว craft dodge dodge นี่มันเป็นอะไรครับเดี๋ยวเดี๋ยว ไปหาโกโก้คุกกี้และการแดกขี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องไปหา wheat จริงเหรอเนี่ยแล้วไปหาโกโก้ด้วยครับผม ไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมได้สมุดอะไรมาไหมเออนี่ไง cooking dodge อืมนิ่งจริงเลยครับผมเราก็จะได้คุกกี้เนี่ยโอเคครับผม นี่ไง wheat ครับผมเราเจอ wheat แล้วไม่มันไม่ใช่ครีมจำกัดมันไม่ใช่ครีม กำจัดขนเนี่ย นั่นคนละ wheat เนี่ยนะโอเคตบ โอ้โหมึงต้องใช้ ไอ เอาอ๋อมันมีให้กูอยู่แล้ว คุณนี่เพียเลยฮะ มันแค่สอนวิธีการ craft กูครับผม นี่ได้ได้มาแล้วอะ เป็นไงสุดยอดป่ะ เราไปหาอะไรครับไปหาโค อืมกินได้ไหมอยากกินแล้วอะ <laughs> กินได้ไหมครับผมอยากกินแล้วฮะ ให้เราเอานี่ไปอบอีกทีนึงโอ้โหไปหาโคนี่ไงมีโคเอาไปอบด้วย ไม่แกดคุกกี้กูอยู่นี่ เอามิกแกด เอามิกแกดเดี๋ยวเดี๋ยวคุกกี้กูอยู่นี่ กูอยากจะกรีดโอเค แล้วไง แล้วก็ไปคุยกับ water ครับผม water ที่แปลว่าน้ำไม่ใช่นั้น water เนี่ยเราเล่น <laughs> มุกอาจจะฝืดๆบ้างผมเจ็บคออยู่เหมือนเดิมเนี่ยครับเล่นมุกอะไรไม่ค่อยได้เยอะโอเคผมไปหา water ดีกว่า นะครับผมไปหาขวดเปล่าเนี่ย ขวดเปล่าแล้วก็เอาไปเติมน้ำเนี่ยผม เติมน้ำหมดได้ได้ได้ไอ้ small stone ออกมาทำไมครับ อัปเกรดเดี๋ยวเดี๋ยว ว่าแต่นี้มันว่าแต่นี้มันเป็นอะไรครับอัพอ๋ออัปเกรดนี่ผมอ่านละ คุกกี้ bandage bandage นี่รู้ละ plank นี่รู้แล้วฮะ นั่นแต่นี้มันเอามาทำไมครับ อ๋ออันนี้มันเอาไว้ทำ มันเอาไว้ทำ ทำเบื้อกอะไรวะไม่ใช่ มันเอาไว้มันมันเป็นหินเลยครับจำไม่ได้อะ small stone อ๋อมันเป็นหินก้อนเล็กโอเคโอเค เข้าใจแล้วครับผมอ่านไม่ทั่วถึงก็ผมขออภัยด้วยโอเคใส่น้ำแล้วไงต่อครับแล้วก็เอาอันนี้ไปที่เครื่องทำน้ำอุ่นเลยไม่ใช่ <laughs> ให้ความร้อนเนี่ย ให้ความร้อนเหรอนี่ไง ยังมีความร้อนอยู่นะเอาไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวกูมีฐานให้มึงอีกนะ ทำไมครับมันต้องเป็นน้ำอุ่นก่อนเลยครับถึงจะกินได้ครับ murky เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำที่แบบติดเชื้อกันเลยครับต้องเป็นน้ำโอ้โหไม่มึงต้องเป็นน้ำที่กรองแล้วถึงจะแดกได้ อ่า ไปหาไม้ครับผม ไปคุยกับไม้นี่ไงไม้ หวัดดีไม้ มันบอกอะไร Master Eye What the fuck โอเคผมดื่มน้ำแล้วไงวะนี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาโรแลนด์ต้องกดที่ขวาที่ตา อ๋อต้องรอครับผม อือหือ เนี่ย <coughs> เป็นการแนะนำการเล่นที่แบบสุดยอดมากนะครับผม อืม เขาถือว่าทำไอเดียได้ดีมากครับผมเนี่ยในการ ทำแบบนี้เนี่ยเพราะว่า ทำให้ผมรู้สึกแบบว่าโอเคอะเจ๋งมากฮะ เสร็จแล้ว ล็อกเอาท์ตอนนี้ฟูโอเคครับผม loading chapter โอเคอะผมคิดว่าเขาสอนออกมาได้แบบดีมากเลยทีเดียวเนี่ยผมเพราะว่าหลังจากที่ดูแล้วครับผมทำให้แบบไม่งงมากไม่อะไรมากเลยครับ ก็แบบว่าภาษาอังกฤษก็ยังถือว่าใช้กันแบบว่ายังโอเคอยู่ครับผมถือว่าไม่น่าเกลียดนะฮะอันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์หรือเปล่า เซิร์ฟเวอร์เอออ๋ออันนี้แล้วเป็น map ด้วยนะผมเป็นซอมเนียเนี่ยแล้วก็เป็นนะนะ ลองตัน <laughs> โอ้ที่ไหนก็ไม่รู้ไป ไปไหนเดียวไปลองตันเหรอ อ่ะอ่ะกลับมาแล้วนะครับผมตะกี้โทษทีนะครับลองตันเอากูเด้งเลย <laughs> เอากูเด้งเลยนะครับผมนี่งงเลยครับผมโอเคนะครับกดที่ขวาตรงนี้ใช่ไหม แล้วให้กดไปที่ไหนวะกูไม่ไปแล้วนะเว้ยแม่งเอ้ยหลอกกูไอ้บ้าครับผมอันนี้มีคนที่เล่นเหรอทำไมเป็นไรฮะอันนี้เป็นอะไรครับ พี วี พี อันนี้ พี วี อี อะฮะโอ้โห พี วี อี ผมไม่อยากเล่นนะผมนี่ต้องไปเจอ พี วี พี เลยครับ แม่เอานี่ผมอยู่ไหนวะ ไม่แก๊ส อู้โอ้โหมีมีของด้วยช่อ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 อ๋ออันนี้ผม เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพีพีพี อันนี้ผมได้เข้ามาลองเล่นดูนิดนิดนิดหน่อยนะเนี่ย ไม่รู้ว่าตรงแถวนี้นี่ สามารถได้อะไรดีๆได้ไม่ใช่ โอ้ยเสียงไม่ช็อตไม่ช็อตใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนะผมใจเย็นโอ้โหแม่งไม่กูเป็นอะไรนักหนาเนี่ยเนี่ย test test ไม่ผมมายัง <coughs> อุ้ยอุ้ยมึงเล่นอะไรครับ เล่นอะไรมึงเล่นอะไรครับ เล่นอะไรเล่นอะไรฮะ โหไม่ได้เลยนะผมนี่ผมอยู่ไหนครับเนี่ย เนี่ยแล้วก็เลือดของผมมีเท่านี้นะผมนี่ไม่ต้องตกใจนะผมเข้ามาเล่นก่อนนะผมมาศึกษาดูว่ามันเป็นยังไงนะพอเกิดมาปุ๊บก็อยู่ตรงนี้เลยนะผม เนี่ยแล้วก็มีอะไรต่างๆไม่รู้มากมายเนี่ยอืม pickaxe เหรอ นี่อะไรนะผม มีมีภารกิจที่เราทำด้วยเหรอโอ้โห เอ้าเฮ้ย ว้าว อ้าวมึงต้องมีหนึ่งร้อยก่อน นี่มึงต้องมีหนึ่งร้อยก่อนใช่ไหมเนี่ย กูนี่เพียเลยครับ เอาเอาอันนี้นี่เป็นค่าประสบการณ์เหรออ๋อต้องทำตามสำเร็จทะลุเป้าหมายอะไรประมาณนี้ครับผมเนี่ย อันนี้ก็เป็นดาบฝึกซ้อมเนี่ยผม หมวกนั่นเหรอไม่เอาครับ อันนี้ก็เนื้อเน่านะครับอย่าเนี่ยถ้าเสียงไมค์ออกข้างเดียวขออภัยเนี่ยผมเพราะว่าไปปรับไมค์เนี่ยจริงๆไม่ใช่ไปปรับไมค์อะกูเอาตีนไปเคลียร์ไมค์เล่นนะผมก็ไม่รู้ว่า <laughs> กูก็ไม่รู้ว่ามันจะดีขึ้น หรือเปล่าเนี่ย ก็ขอภาวนาว่ามันดีขึ้นเนี่ยอันนี้ พี วี พี ใช่ไหมครับทำไมผมฆ่าใครไม่ได้เลยวะ กินน้ำเปล่าเลยไหม I'm much better อืมดีขึ้นมากเลยนะมึงบ้าเปล่า แดกน้ำแล้วมึงดีขึ้นมากอื้อหือกูนี่เพียเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวกดตัวไหนวะโอเคเนี่ยจะได้แดกแดกเนื้อแน่ เลือดกูจะได้เพิ่มอ่าเพิ่มสิจะเพิ่ม เพิ่มกูบอกว่าเพิ่มไม่ใช่มันไม่เพิ่มอ่ะ มันบอกว่า Wood pickaxe use wood and coal บอกว่าต้องทำให้อาหารอุ่นก่อนเนี่ยผม ทำให้อาหารมันไม่ใช่อุ่นนะทำให้อาหารมันสุกอะครับผมแล้วก็ทำให้น้ำมันเดือดก่อนถึงจะกินได้มึงอะไรเนี่ย แดกยากไปแล้วผมรับประทานยากนะเนี่ย หมาไม่แดกเลยไม่ใช่เนี่ย ว่าแต่มีผีด้วยครับผม นี่วะเนี่ย โอเคเนี่ยผม อืม เนี่ยตรงแถวนี้นี่มันที่ไหนครับเนี่ย แล้วทำไมผมเจอคนแล้วผมฆ่าไม่ได้ทั้งที่มันเป็น พี วี พี หรือเปล่าวะ น่าจะ พี วี พี นะอันนี้เอาไว้ล็อกเอาท์นะผม ซึ่งแน่นอนนะผมว่ากดคลิกขวาปุ๊บนี่กูจะสามารถเด้งกลับไปตรง <laughs> กูจะสามารถเด้งกลับไปอะไรนะตรงหน้าเซิร์ฟเวอร์หลักได้โดยตรงเนี่ย ซึ่งอันนี้ระบบเขามีระบบ save ให้อย่างดีผมก็เกิดมาก็ไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรเนี่ย โอเคเนี่ยมาดูกันดีกว่า เดี๋ยวเรากิน เนื้อเน่าผม นะนะฮะติดพิษด้วยสอง นะเดี๋ยวเราชิบหายละใช้ bandage กันอ่าเป็นไง not bad fic นะผมก็ของที่กูเหลือ สิ่งที่ฉันเหลืออยู่ นี่อะไรอ่ะอ๋ออันนี้เอาไว้ ทำ bandage นะฮะ ว่าแต่ตอนนี้กูยังไม่มีเลยว่ะ อืมเนี่ย โอเคนะผมเฮ้ยแล้วกูต้องใช้อะไรในการทำ bandage วะ ชิบหายแล้วกูลืม เอ่อบอ เอาคู่มือกันอ่านบอบอ เอ่มคาบอะครับคาบ ครับเออไม่ใช่นี่น้ำอุ่นเว้ย ไม่ไม่ นี่จะทำเป็นอะไรอ๋อเป็น ลูกธนูเนี่ย นี่เป็นอืม enchant book โอเค โอเคโอเค โอเคไม่ ไม่วิธีการทำ bandage เนี่ยผมผมต้องไปหาอะไรมาจากไหนวะ ผมรู้ครับผมว่ามันต้องเอามาต่อกันนะแต่ว่าผมไม่รู้ว่าไอ้เจ้า ไอ้เจ้าเขียวๆเนี่ยมันเอามาจากไหนอะผมเจ้าเนี่ยผม sugar cane เนี่ย plant fiber ครับผมหามาจากไหนวะ เอามา craft bandage เนี่ย ซึ่งกูลืมครับผม เดี๋ยวกูจะไปดูใต้คลิป <laughs> บอกด้วยแล้วกันนะผมกูลืมนะความจำฉันสั้นแต่นั้นฉันยาวเนี่ยเราเล่นนะจุ๊บจุ๊บจีจีครับผมนะโอเคแล้วผมเดินทางผจญภัยกันไปต่อนะผมกับแบบการผจญภัยที่แบบ ultimate มากเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมเซิร์ฟนี้อาจจะเล่นแบบยาวๆนะเพราะว่าดูจากสภาพแล้วของเขาหน้าตาดีเนี่ยผมแล้วก็มีคนเล่นที่แบบค่อนข้างที่จะเยอะเนี่ยว่าแต่ตรงนี้มันเป็นที่ไหนวะ เผื่ออาจจะมีคนบ้างเผื่อจะมีใจหรือเปล่าแม่งเยอะชิบหายเลยว่ะ โอ้แม่งวิ่งเร็วด้วยติด high speed มากูนี่วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยอ่ะวิ่งเลยนะวิ่งเลยวิ่งเลยเป็นโอ้โหโดนต่อย กูนี่ติด bleed เลย bleeding เหรอผมนี่ติด slow เลยครับแม่งมีการ มีการตีโอ้โหยาเซิร์ฟมัน lag อะน้องนึกออกไหม นะฮะโอ้โห กูนี่เพลียจิตเลยครับหิวข้าวก็หิวเนี่ย ทำไงดีวะ โอเคตรงนี้ครับผม อ่ะ นี่เมียได้กูเลย เย็ดแม่งหลอกกู เย็ดแค่ ไอ้แค่เอ้ยหลอกกูครับผมไม่มีอะไรเลยอะ กินเนื้อก่อนนะชีวิตนี้ผมเป็นตายร้ายดียังไงก็ต้องแบบ ต้องทำใจเนี่ยโอ้มีที่นี้ด้วยนะผมที่ค้ามั้งเหรอโอ้โห ไม่มีโต๊ะค้าบอะ <laughs> โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับผม เออนี่มีกล่องเว้ย อ่ามีแครอทนี่ทางชีวิตกูได้อีก สักนิดหนึ่งเอาไว้กล่องหายอะ เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเลือดผมมันไม่เพิ่มขึ้นเลยเหรอโอเคเพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยแล้วผมจะ craft อะไรดีวะ มันไม่มีอะไรให้ craft อะ brick อันนี้เอาไว้ปาใส่ซอมบี้ในระยะโอ้โหไม่กอดปาได้ด้วย ผมนี่ยืนขึ้นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาหินก่อนได้ไหม เออเออเอาเอาหินเอาหิน นี่เอาหินเอาหินอ่ะ you can break cobblestone มึงไม่สามารถตบ cobblestone ได้หมายความว่าไงวะแถวนี้ไม้สักแท่งก็ไม่มีอ่ะเนี่ย แล้วกูจะไปขุดอะไรได้วะเนี่ย ชีวิต แม่นะผม ผมอยู่ในเมืองที่แบบ แบบโคตรไกลและกว้างขวาง จะทำยังไงกับชีวิตดีวะเนี่ยเนี่ย แม่ไม่มีจุดหมายเนี่ยผม เอ้ยนี่ไงเผื่อเราอาจจะต้องแบบหาหินนี่หินลอยไปละเนี่ย ต้องทำดาบหินก่อนไงอ่าพอได้ดาบหินแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว สภาพหินมันจะแตกแล้ววะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคครับผม ไม่ต้องห่วงครับผมว่าเรามี craft guide เนี่ย ไม่ไม่ไม่เชิง craft guide ครับผมสามารถหาดูได้ทุกสิ่งอันนี้อะไรวะ อันนั้นอันนั้นขนมปังมึงเหรอนั่นน่ะ นะผมจริงๆอาจจะเป็น skin ของมันนะครับแต่กูมองไม่เห็น เนี่ยอันนี้ว่าแต่อะไรวะเอามาทำไมวะใย มีใยอาหารไหม โอเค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  นี่ไงอ่ะ small stone ออกมาสามารถเป็นแบบ brick นะครับ แล้วก็สามารถทำลูกธนูได้นะผม อันนี้เอามา repair แหละครับ อ๋อ repair item อืมโอเคโทษโทษโทษนะผม repair item เนี่ย พวกนี้ repair item แล้วหินพวกนี้ครับเอามาทำอะไรได้หมดเอามาทำอะไรได้บ้างครับเนี่ยนะครับนี่มันอะไรครับอันโนน มึงต้องหาของที่จะ craft anti antibiotic โอ้โหดื่มปุ๊บนี่หายไข้เลยหาย sick เลยครับ โอเคนะผมรู้คราวนี้เริ่มรู้แล้วนะครับว่า หินพวกเนี้ย ค่อนข้างเหี้ยเนี่ย <laughs> โอ้ เนี่ยเอามาทำดอยอะไรไม่ได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวอันนี้มันทำอะไรวะ grenade โอ้โหแม่งระเบิดเลยเว้ย โหหน้าตาดีครับผมหน้าตาดีเนี่ยกดไปแบบรัวๆมีอะไรที่ทำชุดได้บ้างครับผม Cobble เนี่ยเดี๋ยววิธีการทำ cobble ก็คือ <coughs> โทษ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 นะ เป็นไข้ด้วย โอเคผมก็คือเอาอันนี้ เอาอันนี้ครับผม craft นะ แล้วเอามาเผาอีกทีหนึ่ง จะได้อันนี้ เหนื่อย เหนื่อยโว้ย เหนื่อย กูนี่จะกรี๊ดเลยครับแม่เซิร์ฟนี้ โอ้ไม่แก้ตัวตัวตัวรอดแบบโคตรยากอ่ะโคตร hardcore เลยครับเนี่ย แม่นะผมพูดติดกันเลยทีเดียวครับ เสียงกูนี่จะไป โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวกูปาไปก่อนขว้างระเบิดไปแล้ว เฮ้ยมันปาอย่างนี้เลยเหรอวะ โอ้ไม่กอดให้ตายเถอะ มีคนไหมเนี่ยแถวนี้น่าจะมีคนหรือเปล่า ผมผจญภัยในโลกกว้างนะครับผม <laughs> ผจญภัยในโลกกว้างครับผมเนี่ยไม่ได้อยู่กับแบบกับที่กับทางนะครับผม ซึ่งแน่นอนครับผมว่าเราจะทำการผจญภัยในที่ใหม่ๆเนี่ย แล้วกูจะตายหรือยังวะเนี่ย <laughs> ชีวิตนี้เนี่ยผม มีอะไรตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ยไม่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกันไม่ใช่เนี่ยเดี๋ยวนะ เนี่ยวันนี้อาจจะเล่นมุกไม่ค่อยออกนะผมเพราะว่าอย่างที่บอกบอกกันไปผมคอกูเป็นอย่างนี้เนี่ยเล่นแบบไม่มีอารมณ์ทำมุกเลยครับเนี่ยโอเค นี่ นี่เอาเฮ้ย เอาเอามึงจะติดทำไมอะนะครับ โอเค โอเค โอเคเนี่ย อืมสุดยอดไปเลยครับ อ่ะ no more stick in in there นะ ไม่ใจเลยครับ อืมเนี่ย แล้วว่าแต่ stick หายไปไหนครับ ผมตบ stick แล้วมันไม่มีนะ หรือว่าอันนี้มันไม่มีนะ ต้องตัดตรงใหม่เหรอ โอเคเนี่ย stick เด้งมาแล้ว อืม จะได้ทำชุดแบบของใหม่ๆ ได้ทำของใหม่ๆเนี่ยผม โอเคนะผม ตอนนี้อยากจะหาถ่านมากนะครับ เพราะว่าถ้ามีถ่านแล้วเราจะสามารถเอาอะไรนะ สามไม่ใช่สามารถเอาอะครับ สามารถแบบทำของได้ดีกว่านี้ครับผม อย่างสมมติว่าผมอยากจะได้ดาบหินอย่างเงี้ย แต่ติดตรงที่ผมไม่มีถ่านผมก็ไม่สามารถเผาหินได้ฮะ แล้วผมเข้าใจกันบ้างเนี่ย ว่าแต่ที่นี่ที่ไหนอะ โอ้โอ้มีกล่องด้วย โอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะว่าแต่นี่มันอะไรวะ Coagulation can use be banded ว้าว เพิ่มเลือดเนี่ยเหรอ โอเค อู้ ว้าว แอนติ อันนี้ป้องกันการติดเชื้อเลยนะครับนั่นน่ะ แหมสุดยอดไปเลยครับ อืมนะว่าแต่ตอนนี้มีข้าวให้กูกินก่อนไหม โอเคครับผมมีเนื้อ มีเนื้อดิบก็กินเนี่ย ไม่ใช่เนื้อดิบด้วย เนื้อเน่า โอเคเนี่ยกินปุ๊บไม่ติดพิษไม่ติดอะไรเลย ถือว่าเป็นบุญของกูมากครับผม มีอะไรอีกไหมครับ ไม่มีแล้วเหรอ ไม่มีดิวะ โหไม่ใจเลยวะนาย เนี่ย อืม ต้องหาถ่านนะจริงๆนะผมต้องเดินไปตามทางผมถ้าเห็นถ่านนี่กูจะดีใจมากเลยถ่านเนาะถ่านเนาะถ่าน ถ่านเธออยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้มันก็ปูด้วยตีนเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้กู ยิ่งวิ่งออกไปยิ่งใกล้อะไรนะยิ่งใกล้เมืองที่เราจากมาผมเพราะฉะนั้นเอาเฮีย ชิบหายเลยครับผมเดินไม่ผมวิ่งไม่ได้ละ นะโอ้โหกูตายแล้วครับจังหวะนี้ เดินไปอย่างเดียวเนี่ย การชีวิต <laughs> เฮ้ยแม่งมันเป็นบอยแบนด์เลยเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีมีมีชื่อด้วย เห็นไหมครับท่าน ทุกท่านเนี่ยเป็นมีชื่อด้วยฮะ ชื่ออะไรวะ เออ มองไม่เห็นว่ะอีกนิดนึง เชื่อถ้ากูเข้าไปใกล้อย่างนี้ นะไชนี่เหรอ ชินนี่ท็อกซ์อะไรสักอย่าง อ่านว่าท็อกซ์เปล่าแบบผมมองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวแม่งเจอพวกนี้แบบลุมตบกูเป็นบอยแบนด์เลยอย่างเงี้ยผมไม่ไหวเนี่ย โอเคนะตอนนี้อยากได้ bandage อยากจะได้อืม อะไรก็ได้ครับผม อันนี้สามารถ boost เลือด boost เลือดได้ครับผมเนี่ย boost เลือดแบบเต็มเลยหรือเปล่าโอ้ตรงนั้นมี stone hand ไม่ใช่ stone hand เป็นอะไรวะ เป็นอะไรไม่รู้นะแต่ไปดูก่อนนะผม อืมกดใช้ก่อนได้ไหมอยากกดใช้อะกดใช้กดใช้สิกดใช้โอ้มันเอาไว้ใช้กับ bandage นะ สามารถเอาโมไปผสมกับนั่นไงกูว่าละใช้กับ bandage จริงๆด้วยครับผมต้อง craft กับ bandage ใช่ไหมเนี่ย ชีวิต โอ้ กองอะมีไหม เนี่ยผมเอาชีวิตรอดด้วยตัวเองแล้วกูจะ ทำลาย cobblestone ก็ทำลายไม่ได้ผมจะต้องหาถ่าน แล้วการที่กูจะหาถ่านเนี่ยถ่านมันเอามาจากไหน เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เหรอถ่าน เอามาเป็นเชื้อเพลิง เวท วิธีการทำถ่านดิวะ วิธีการทำถ่านอะมีไหม อืม <laughs> รู้จักสภาพแล้วเนี่ยนะ ผมว่ามันไม่น่าจะมีเนี่ยทุกท่านเนี่ย เนี่ยมีแต่ของแบบกิ้งก้องกิ้งก้องทรัพยากรถ่านนี่ต้องหาเองเนี่ย ตายแล้วฉัน ตายแล้ว ทำไงดี แม่ เกิดมาทั้งทีมีแต่ความสวยว้าว มีเมืองด้วยฮะ ไม่เป็นไรครับผมเมืองนี้เขาอาจจะมีของนะมันไม่เหมือนกับ WarZ นะผมเพราะว่า WarZ แบบของทั่วไปครับผมก็คือเจอปืนหาปืนได้ไล่ยิงแม่งครับผมแต่อันนี้ไม่ใช่เนี่ยต้อง craft เองด้วย นะ เซมัชว้าวมีแล้วมันโดนตีอะ ทำไมเลือดมันลดเยอะจังครับแล้วตายแล้วเหรอ อู้ชินนี่โท ว่าแต่ตรงนั้นมีคนเนี่ย นาย โอ้ชออ้าวเฮ้ยตีไม่ได้เหรอ ตีไม่ได้เหรอ What the นะฮะ มันไม่ใช่ พี วี พี อะ โอ้ เราอย่าเข้าไปใกล้มันนะ โอ้โหของกิน ไม่ได้เลยครับผม อู้ โอ้แม่นะฮะ อูเมเลยนะผม เยี่ยมไปเลยครับ <coughs> ขออภัยด้วยนะครับผม พี วี พี pass this point เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชิบหายแล้ว ลองอ่านกันดีๆครับผมบอกว่า พี วี พี จะเริ่มนะผมถ้ามึงผ่านแดนนี้ไป ครับผมถ้ามึงผ่านแดนนี้ไปเนี่ย พี วี พี จะเริ่มขึ้นเลย โอเค เริ่มขึ้นเลยใช่ไหม ได้ได้ได้เนี่ย กูผ่านแดนนี้มาแล้ว พี วี พี กดเปิดละกดลักเอา มันบอกว่า disabling พี วี พี จะยกเลิก พี วี พี ได้ก็นี่ครับผม นะผมมามามาหนึ่งหนึ่งกันมาครับ เอา กูทำไมกูไม่ตีมันวะแต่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 เอาดีครับเอามาบวกกันมาบวกเอ้ยอย่าอย่า แตกทั้งคู่ครับ กูไม่แตกทั้งคู่ผมกูแตกคนเดียวเนี่ย <coughs> เสียงคอกูก็แตกเหมือนกันนะผมเนี่ยวู้ วู้ กูตายเลยนะแม่กะจะบวกคนซะหน่อยเนี่ยผมโอเคนะมันบอกว่าจะต้องรอหกสิบวิในการเกิดเนี่ยผมโอเคนะผมก็เคยชอบกดไลค์ผมชอบมากๆกด sub เพราะผมอันนี้เป็นการเล่นให้ดูแบบคร่าวๆเนี่ยซึ่งแน่นอนครับผมว่าผมจะไม่คิดสั้นแบบนี้ผมถ้าเล่นแบบจริงๆตัวนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเน่าไปตั้งนานแล้วเนี่ยผมโอเคเนี่ยผมนะฮะก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ผมแน่นอนนะครับขอบคุณมากครับ